นี่ครับ อัพบีทเทรลเลอร์ครับนี่ รถพ่วงแบบต่างๆครับ บรรทุกรถจักรยานยนต์ก็ได้ครับนี่ครับ บรรทุกเรือก็ได้ครับลากเรือก็ได้ครับนี่อัพบีท รับต่อเติมรับทำนะครับนี่ครับ รถพ่วงอัพบีท นี่ครับลากเรือนะครับ จักรยานก็ได้นะครับจักรยานนี่ติดข้างหลัง ติดหลังรถ มีรถนี่ครับตู้ด้วย นี่ติดตั้ง จักรยานยนต์ ท้ายรถปิกอัพได้ครับ แล้วก็กระบะพื้นเรียบโอ้นี่กระบะพื้นเรียบด้วยนะครับเนี่ย ทำกระบะพื้นเรียบด้วย อัพบีท แล้วก็นี่ครับ ทำเหมือนรถบ้านเลยครับ นี่เป็นรถบ้านครับ รถพ่วงนะครับ อ๋อนี่อ๋อไม่ใช่รถบ้านเลยครับคล้ายๆอ๋อ กึ่งๆนะครับนี่ครับมีที่นั่ง เหมือนรถสำนักงานอันนี้เป็นเหมือนคล้ายๆรถ สำนักงานเคลื่อนที่นะครับอันนี้ เป็นรถสำนักงานเคลื่อนที่ นี่ครับนี่ก็เป็น นี่ครับ เทรลเลอร์ รถลาก มีเล็กขนาดเล็กขนาดใหญ่ โอ้อันนี้แค่ 49,900 บาท อัพบีทครับ มีลอกให้ด้วย ถัดมานี่ก็เป็น เบาะครับเบาะนั่งครับ แต่ง VIP แท้ๆครับรับประกัน3 ปี เบาะแต่ง ใส่รถตู้ นี่ครับ เบาะแท้ๆครับ อันนี้ เป็น โซนของรถจักรยานยนต์ อันนี้รถ EM รถไฟฟ้าอันนี้รถไฟฟ้า 100% อันนี้เป็นรถไฟฟ้า 100% ครับ ยี่ห้อ EM อ่ะ EM นี่ครับ รถไฟฟ้า นี่ของ EM ราคาโปรโมชั่นภายในงานนะครับ 51,900 บาทนะครับนี่ครับ 51,900 บาท นี่ของ EM นะครับ นี่ครับ นี่ครับโซนนี้ก็เป็นเครื่อง ใช้ไฟฟ้า AJ เอ้ยไม่ใช่สิรถไฟฟ้า AJ ใช่ไหมครับรถไฟฟ้า AJ นะครับอ๋อเห็น AJ ก็นึกถึงเครื่องไฟฟ้าทุกทีเลย <laughs> อ๋อเหรออ๋อบริษัทเดียวกันนะ นี่ครับรถไฟฟ้า AJ นี่ไฟฟ้าทั้งหมดเลยใช่ไหมไม่มีเครื่องยนต์นะ
100%เลยครับไฟฟ้า 100%
อ๋อครับอ๋อนี่ครับ AJ
AJ พระเอกตัวจริง
ใช่ใช่พระเอกตัวจริงใช่ใช่แหม่
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นพระเอกตัวแรง
พระเอกตัวแรงครับนี่ครับโอ้ราคา 95,000 บาทนะครับนี่ นี่ครับ 95,000 บาท AJ แล้วก็อันนี้ก็เป็น คาวาโร่บริษัทยานยนต์สะอาด นี่ครับ จักรยานยนต์นะครับ รถไฟฟ้าจักรยานยนต์ไฟฟ้า คาวาโร่อ๋อนี่ออกแนวสกูตเตอร์เนี่ย สวยเลยนะครับนี่ ราคา 72,000 นี่ครับ ส่วนทางฝั่งนี้นะครับยามาฮ่าครับ รถค่ายของญี่ปุ่นมาเจ้าเดียวเลยครับมาเจ้าเดียวแล้วกินเรียบทั้งงานเลยครับเนี่ย ขายคนเดียวเลยนี่ครับ ยามาฮ่า นี่ครับ แล้วก็นี่ก็คือ Royal Enfield ส่วนนี้คืออะไร โซโก้ซูเปอร์โซโก้อ๋อ รถไฟฟ้าเหมือนกันครับซูเปอร์โซโก้ รถไฟฟ้าครับซูเปอร์โซโก้ อะไรเนี่ยรถไฟฟ้า V-Moto รถวิบากไฟฟ้า V-Moto ราคาแค่ 23,500 บาทเอง
มีทดสอบด้วย
นี่ครับ V Motor อ๋อ Super Soco V Motor กับ V Motor กับ Super Soco อ้าวมาไม่แพงนะรถเนี่ย คันนี้ 125,000 บาท อ๋อ167,000 บาท นี่ครับ ครับอันนี้ก็ค่าย Royal Enfield ครับนี่ มา ครบทุกรุ่นทุกแบบเลย ไหนอะ อันไหนล่ะฮิมาลายันนู่นฮิมาลายันนี่ Scrambler Himalayan 411 Scram เหรอ 411 ตัวใหม่ใช่ไหมตัวนั้น Royal Enfield นี่ครับ แล้วก็มาบูธสุดท้ายของจักรยานยนต์นี่ครับ Benelli กับ Keeway นี่ครับอันนี้ Benelli ครับ Benelli นี่ครับ นี่ครับ Benelli นี่ครับ นี่ครับ ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับอารมณ์อะไรยังมีนะคนที่ซื้อไป มั่นใจได้คีเวก็เหมือนกันนะ แล้ววิกตอเรียเนี่ย เป็นสกูตเตอร์เหรออ๋อเนี่ยเหรอ เป็นคีเว รุ่นวิกตอเรีย คีเวนะอ๋อคีเวมีสกูตเตอร์ด้วยครับนี่ครับนี่อันนี้น่าสนนะเนี่ย นี่ครับ เป็นสกูตเตอร์แล้วคีเว โอ้นี่น่าสนใจ นี่ครับ โอ้ นี่ครับเขาเรียกอะไรนะเนี่ย วิกตอเรียเหรอ วิกตอเรียคีเว นี่นะ ออกแบบสวยนี่อ๋อเนี่ยวิกตอเรียสวยนี่ ออกแบบได้สวยราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย 98,000อ้าวราคาไม่แพงนี่ไม่ถึงแสน โอ้วิกตอเรียคีเว คีเววิกตอเรีย สีนี้ก็สวยนะ นี่ครับ เบนเดอรี่ คีเวมาโฉมใหม่แล้วครับนี่ครับ เป็นสกูตเตอร์เป็นเครื่องยนต์ใช่ไหม เครื่องยนต์นะกี่ซีซีเนี่ย อ๋อใช่200ซีซีหัวฉีดด้วย นี่200ซีซีหัวฉีดด้วยอ๋อ ครับนี่ก็บูธสุดท้าย สำหรับจักรยานยนต์ด้วยครับ เป็นมุมแสดง ของโครงการความร่วมมือพัฒนาการศึกษาเครือข่ายยานยนต์นะครับนี่ครับ ก็มี PIM กับ CP Photon นะครับ CP Photon นี่เป็นรถไฟฟ้านะครับเป็นรถไฟฟ้า เป็นรถไฟฟ้าครับ อันนี้ก็เป็นรถ ประหยัดน้ำมัน รถแข่ง ครับ ครับท่านผู้ชมครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ Motor News on TV ในงาน Big Motor Sale 2023 นะครับซึ่งจัดแสดงขึ้นที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนานะครับงานนี้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ 25 สิงหาคมถึงวันที่ 3 กันยายนนี้นะครับท่านผู้ชมที่พอมีเวลาก็ให้มาเที่ยวชมงานนี้ได้นะครับตามที่ผมพาท่านผู้ชมไปเดินรอบๆงานนะครับ แล้วก็เทปนี้นะครับปีนี้ผมก็ ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันปีหน้าครับสวัสดีครับ นี่มุม Accessory ครับ วีคู กรุงศรี กรุงศรีออโต้ SCD Auto Seat อ๋อนี่ เก้าอี้รถยนต์ นี่มีแม็กล้อแม็ก PP Super Wheel เดี๋ยวนี้ คนก็ซื้อรถนิยมไป เบาะแบบนี้ไปติดตั้งในรถ แทนเบาะเดิม มันเป็นเบาะ VIP ไปเลย นี่ครับ อัปเกรด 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 มุม accessory โอเค